ตอนนี้กำลังเดินทางไปโรงเรียนกันนะคะ แต่ว่าที่จริงอ่ะมันก็ขับขึ้นถนนได้แหละ แต่แม่ก็จะจอดตรงฝั่งตรงโน้นมันจะมีที่ให้ฝากจอดแป๊บหนึ่งอยู่คือเป็นร้านของชำเนาะ วันนี้ถนนแบบเละหน่อย แต่ถ้าทางหน่วยงานเขาพากันลาดปูนซีเมนต์แล้วก็คงจะสบายขึ้นนะ ไปเลย ระวังรถนะคะ ขับรถมาไม่น่าจะถึงห้านาทีนะลูกเนาะ ถึงไหม หืมนึกว่าไปทุ่งนา
มันจะสีติดสีรองเท้าเลย
<laughs> ติดเลยใช่ไหม ออกหรือยังคะ
ยัง ออกแล้วค่ะ
นี่คือคลองสามนะคะ ที่เขาเรียกกันคลองสามคลองสามก็นี่แหละค่ะ หน้าตาคลองสามของเรา บรรยากาศตอนเช้านี่ข้างหน้าก็จะมี รถขายทุเรียน นะคะ อันนี้ค่ะ โรงเรียนก็จะอยู่ตรงข้ามนี่ แล้วก็จะมีสัญญาณไฟจราจรให้ก่อนข้ามนะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่มาช่วยโบกตอนเช้าๆนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ อ้าว นี่ตรงนี้ยังไม่เคยถ่ายรูปใส่ตรงนี้เลยแม่นี่